สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ พบกับ Nunoi Chanel อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะไปกินข้าวกันนะคะ ที่สวนอาหารริมน้ำที่อยุธยานะ ไปดูกันนะคะว่า กับข้าวของสวนอาหารริมน้ำอยุธยาจะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ นี่นะคะทีม ของเรานะคะ RT 25 RT 26นะคะ รวมกันพี่น้องชวนกันมากินข้าว นะคะสวนอาหารริมน้ำเป็น อาหารสดนะคะ เลือก ดูได้เลยว่าจะทานอะไรนะคะ ไปดูกัน นี่เลยสดๆเลย หอยนางรม เราก็เลือกได้เลยนะคะ
นะคะนี่หอยหวาน
หอยหวานนะคะกิโลละ250 บาท
250 บาทไม่แน่ใจว่าจะหวานหรือเปล่า
น่าจะหวานอยู่เนาะ หอยแครง อันนี้นึ่งไว้แล้วใช่ไหม
อันนี้นึ่งไว้แล้วเป็นก้ามปู
ก้ามปูนึ่งไว้แล้ว มีที่นั่งกันแล้วนะคะ
ได้ครับ โซดาต้องการกี่ขวด
อันนี้น้องรัฐอันนี้น้องจืด รายงานตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีครับตือครับเอ็กซเรย์รามา 25 ครับ เกาะสีชัง
เกาะสีชัง
ไลฟ์สดอันเนี้ยไลฟ์สดตลอด
อยู่ก่อนเดี๋ยวจะให้นั่นเดี๋ยวผัวรู้
ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
ผัวรู้ว่าแอบมากิน
อันนี้น้องปลา น้องปลาน้องปลา น้องปลาอยู่ไหน
อยู่สิงห์บุรี
อยู่สิงห์บุรีเนาะ RT 25 นะคะ
ปลาเนี่ยเลยพี่ทุกตัวพี่
อันนี้ น้องอะไรชื่ออะไร
น้องมหา
น้องมหา
แผน
มหา25
โสดโสด
โสด โสดไหม
โสดโสด
โอเค อาหารกำลังจะลงนะชุดแรกเป็นกุ้งเผานะคะ เขามีบริการแกะให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราขอแกะเองนะคะ จะได้มีอรรถรสในการกินนะคะ
ไม่รู้ยังประชุมอยู่ไม่เห็นเลยห้องประชุมอยู่เลยยัง
นี่เป็นชุดแรกนะคะ ชุดแรกมีบริการแกะ กุ้งให้ด้วยนะคะ เพื่อความรวดเร็วในการรับประทานนะคะ จะบอกว่าร้านนี้นะคะอาหาร อร่อยมากนะคะ อร่อยโดยเฉพาะน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านนี้อร่อยนะคะ
แต่อาหารมัน
ไม่มีแกะให้อย่างสวยงามเลยนะคะ
ไม่ค่อยหรูนะ อย่างแกงส้มสายบัวอะไรเงี้ยไข่เจียว
การบริการ
เดียว
แกงหอยขมอะไรเงี้ย
ขอแนะนำนะคะร้านนี้ถ้าใครมาอยุธยานะคะ
ออกไทยๆอืม
อาหารไทย
ร้านครัวริมน้ำนะคะอยู่ตลาดอกตนะคะ
ทอดปลาตะเพียน
ก็มารับประทานได้เลยนะคะ
สองตัว
แนะนำเลยร้านนี้อร่อยค่ะอร่อยอร่อย
ก็ประมาณนี้
ถ่ายรูปก็ถ่ายรูป
อร่อยไม่จบตานะคะเห็น ทุกคน กำลัง รับประทานกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ อันนี้ นะคะมีบริการ
โอเค
แกะให้ด้วย
ได้
อร่อยไหมคะคุณแผน
มีคนแกะให้
โชว์หน่อยโชว์
มาแล้ว
เป็นไหนเป็นไหนมูเจ้า
หน่อยคุณแผน
เป็นไดถ้าแกะเองไม่ได้กินหรอกนะ
มีคนแกะให้ด้วย
แบ่งไปแบ่งไปแบ่งไป
ถ้าแกะ เอามา
แบ่งไปเดี๋ยวถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูป
โอเค
ได้เลย
สวยงามสวยงาม
แกะเองไม่ได้กินแน่
โอเค ร้านนี้อร่อยค่ะ confirm กับข้าวลงเริ่มเยอะแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างน้องรักอร่อยไหม
อ่ะส่งแก้วมา
อร่อยใช่ไหมอร่อยเหรอคะ จืดจืดเป็นไงบ้างอร่อยไหม
ครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย มือเปื้อนไม่มีคนแกะให้เหรอคะ
ไม่ว่างเลยไม่ว่าง
อ๋อ ต้องแกะเองเหรอคะอุ้ยนะ ขอแนะนำนะคะ
คิดว่าพี่กรอนไม่กินหัวอร่อยนะคะวันหลังมาได้นะคะ
โอเคอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยแนะนำค่ะแนะนำร้านนี้
มีอะไรวะชะพูแกงหอยขมชะพู เรา
วันนี้ฉันว่ายน้องไปหมดเลย
ต้องควงไปตามตัวมัน ต้องควงไปตามตัว
เอา
ใช่
เอานี่ออกมาด้วย
อ๋องั้นพวงมาเลย
ใช่
โอ้ ขอบคุณครับ
เพราะไม่งั้นแล้วมันจะขาด
อืม
หมุนหมุนใช่ไหม
ไม่ขาด
ใช่
หมุน
เพราะมันมีเกลียว
เอาแผน
จ้ะ
อร่อย
อันนี้ หอยหลอดเนาะหอยหลอด ผัดฉ่า
ผัดฉ่า
อันนี้ต้มยำทรงเครื่อง อันนี้หอยหวานนะคะแล้วก็อันนี้
ปลาอะไร
หวานน้ำเงิน
ปลาน้ำเงิมใช่ไหม
ปลาน้ำเงินฉู่ฉี่
ปลาน้ำเงินฉู่ฉี่นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็
น้ำเงิน
แกงส้มแปะซะ แกงส้มแปะซะ ปลาช่อนนะคะ โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง
ด้วยนะ
ได้อยู่ใกล้อยู่ไม่เป็นไร
อร่อยอร่อย
เข้าใจ
โอเค
ยังมาไม่หมดเลยเนี่ย
ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน confirm นะคะร้านนี้ครัวริม
ยังมาไม่หมดใจเย็น
มันจะระดับหัวหน้ามา
น้ำนะคะที่ตลาดอตก
นี่กูคนเดียวไม่มีเงินเดือน
อร่อยค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย